เมื่อข้อพิพาทไม่จบด้วยการเจรจา โลกจึงต้องหันไปหาศาล แต่แม้คำตัดสินจะออกมาแล้ว ความขัดแย้งก็ยังไม่จบลงง่ายๆ เรามาดูคำถามต่อจากตอนที่แล้วตั้งแต่บทบาทของศาลโลก จนถึงมุมมองของไทยและกัมพูชาในปัจจุบันค่ะ Hva bestemte den internasjonale domstolen i 1962? ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินอย่างไรในปี 1962 ICJ avgjorde at tempelet tilhører Kambodsja basert på kart fra 1907. ศาลโลกตัดสินว่าวัดพระวิหารเป็นของกัมพูชาโดยอ้างอิงจากแผนที่ปี 1907 Hvordan reagerte Thailand på dommen? ไทยมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อคำตัดสิน Thailand aksepterte dommen, men det ble protester i landet. ไทยยอมรับคำตัดสิน แต่เกิดการประท้วงในประเทศ Fortsatte konflikten etter 1962? ความขัดแย้งยังดำเนินต่อหลังจากปี 1962 หรือไม่ Ja, det har vært flere uenigheter og væpnede sammenstøt. ใช่ มีการขัดแย้งและการปะทะด้วยอาวุธเกิดขึ้นหลายครั้ง Hvorfor er området strategisk viktig? ทำไมพื้นที่นี้ถึงมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ Fordi det ligger høyt og gir god oversikt over området. เพราะอยู่บนภูเขาสูงมองเห็นชายแดนโดยรอบได้ Hva er Thailands standpunkt i dag? ไทยมีจุดยืนอย่างไรในปัจจุบัน Thailand hevder at Phra Wihan ligger på deres side av vannskillet. ไทยยืนยันว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในฝั่งของไทยตามแนวสันปันน้ำที่ใช้แบ่งเขตแดน คำตัดสินจากศาลโลกไม่อาจลบความรู้สึกของผู้คนได้ ทั้งไทยและกัมพูชายังยืนกรานในมุมของตน และเส้นเขตแดนก็ยังไม่เคยชัดเจนบนแผ่นดินจริง แล้วกัมพูชาพูดว่าอย่างไร ยูเนสโกเกี่ยวข้องแค่ไหน ติดตามกันต่อไปใน EP 4 คำถามข้อ 11-15 ขอบคุณที่ติดตามค่ะ